ฮัลโหล เช้าวันที่ 2ป่ะ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปในซีเหมือนติง ไปดูบะหมี่อาจง เพราะว่ามันเปิดกี่โมงนะ เปิด 8:30ป่ะ เปิดแล้วด้วย
Must eat when you're visiting Taiwan, which is the traditional fried chicken. We welcome you to xingfutang visiting Taiwan, which is the traditional fried chicken.
เลยวันชัง
대만 오리지널 세계 1위 버블티 브랜드
แต่มีของหยิบข้างใน
คืออะไร
신선한 타피오카펄을 정성껏
ไม่มี
มีอะไร
싱싱 만듭니다.
ไม่มี
เอาไม่มีเหรอ
อ๋อมี
มีไง
ได้10 บาท อันนี้ เอาไปได้เลยใช่ปะ
ไปได้เลย
ไว้ ไม่ได้5,000ได้ 10 บาทก็ยังดี
世界ナンバーワンタピオカミルクブランド
เท่ากับว่าเรากิน
幸福堂が手作り。
110 ป่ะ
Taiwan, the world's first brown sugar boba milk from Xingfutang is spreading worldwide.
นะ อยากกิน
At Xingfutang, we insist on making fresh boba every day.
ตักให้ ดูด้วยไหม ดูดิ
We also have the must eat when you're visiting Taiwan, which is the traditional fried
โชว์ให้ดู ด้วย
ตั้งใจใช่ไหม
chicken. We welcome you to Xingfutang. 台湾创始店世界第一品牌黑糖珍珠鲜奶
พอแล้ว
오늘 메뉴는 신선한 타피오카 펄을 정성껏 싱싱 만듭니다. 台湾创始店是黑糖风靡全世界，
ได้มาแล้วชานมแก้วแรกในไต้หวัน
坚持每日手工新鲜制作黑糖珍珠，
ร้านอะไรนะ
ซิงฟู่ถัง
台湾必吃咸酥鸡。
ไข่มุกอุ่นๆ ด้านล่าง
대만 오리지널 세계 1위 버블티 브랜드 홍보상입니다. 펄을 정성껏 싱싱 만듭 니다.
อันนี้มันตัว signature
대만에서 꼭 먹어봐야 할
ไอคอนสยามอร่อยกว่า
台湾世界ナンバーワンタピオカミルクブランド
<laughs> อันเนี้ย 120 แต่เราไป
幸福堂。
เล่นอะไรก็ไม่รู้อ่ะ ได้มา10 เหรียญด้วยนะ
毎日新鮮なタピオカを手作り。
ก็เหลือ 110แต่ที่ไอคอนเท่าไหร่จำไม่ได้
台湾グルメ From Taiwan,
อุ่นๆนะ น้ำ แข็งน้อยๆ
the world's first brown sugar boba milk from Xingfutang is spreading worldwide.
แต่ก็ไม่ได้ขี้เหร่นะ แต่แบบ แค่ที่ไอคอนจะดูแบบ
At Xingfutang, we insist on making fresh boba every day.
เป็นระเบียบ กว่า
We also have the must eat when you're visiting Taiwan,
ดู ละมุนกว่า โอเคไปหาบะหมี่อา
which is the traditional fried chicken.
จงกินกัน
We
อาชง ราคา
Last one small one.
นี่แล้วก็มาปรุงตรงนี้
นะ ก็จะมีพริก กระเทียม
กาลิกแล้วก็น้ำส้มสายชู
น้ำส้ม ขอสักหน่อย คนแสดงความเป็นคนไทยขาดการปรุงไม่ได้นะจ๊ะ ได้มาแล้วบะหมี่อาจง เช้าร้านเปิดคนก็ยังไม่เยอะมากนะ มันเหมือน มันก็ไม่ใช่เส้นหมี่ซะทีเดียวนะ มันก็ไม่ใช่เส้นหมี่อ่ะ มันคืออะไรวะ อ่ะ ลอง ปรุงมานิดหน่อยนะ เฮ้ย มันไม่เหมือนกระเพาะปลา มันคือบะหมี่เขา อร่อยอยู่ อร่อย อร่อย ไม่ได้จืดชืด ไป กินข้าวเช้ากันก่อนนะจ๊ะ บะหมี่อาจง ร้านอยู่ตรงนู้น เป็นอันเรียบร้อยทั้งสองถ้วย ปกติคือสั่งแล้วก็ต้องกินรอบๆเนี่ยแหละ หามุมกิน แล้วก็เอาไปเก็บทิ้งด้วยค่ะ เทเศษอาหาร ไป เดินทางต่อวัดหลงซาน เรากำลังเดินทางไปวัดหลงซานโดยรถไฟ MRT เพราะว่าจริงๆมันไปได้สองทาง ทั้งรถบัสกับ MRT แล้วเราพักอยู่ตรง MRT เลย เราคงต้องไป MRT อะนะ โอ้ จะได้ feel like ญี่ปุ่นอยู่นะจ๊ะเนี่ย ออกจาก MRT เรานั่ง MRT จากซีเหมินสาย BL อ่ะ 1 สถานี ออกทางออก 1 เลี้ยวขวามา ก็เจอเลยจ้ะ เดี๋ยวเราเข้าไปในวัดกัน ไป เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในวัด ประตูทางขวามือเดินเข้ามาปะ ได้มาแล้ว ทั้งหมด 6 การงาน 2 การงานสุขภาพ การเดินทาง
โอ้อันนี้เป็นยางเลยนะ
โอเค ไป activate กัน
อันนี้ร้าน บ้านจังจิ๋วครับวนตามเข็มครับ ต้องวนเนี่ยครับวน
activate เรียบร้อยโดนเหน็บด้วย
อืมเวลา
คนอื่นเขาบอกว่าทีเดียว ว้ายหัว อยู่หน้า ร้านข้าวต้มหมูกรอบ สุดๆเดี๋ยวเรามารอคิวไม่เยอะ เพราะว่ายังเช้าอยู่อ่ะ ส่วนใหญ่คนก็มาบ่ายไปเดี๋ยวรอคิว เขียนไปเลยนะ สงสารคนตรงข้ามจัง เราอยู่ร้านหมูกรอบแล้ว แต่ว่า เรานั่งอยู่กับรวมโต๊ะกับคนอื่นอ่ะ เพราะเรามา2คน เดี๋ยวขอกินก่อนแล้วเดี๋ยวจะไปรีวิวหน้าร้านนะ ไป กรอบกรุบกรอบกรุบ มันเป็นหมูกรอบไม่เหมือนบ้านเรานะ
อืม มีปลาหมึก
อันนี้คือ2จานแล้วนะ อันนี้คือสั่ง2มานะเขาใส่รวมกันมา และหนึ่งชุดละ1คน แล้วก็สั่งอย่างอื่นเพิ่ม เดี๋ยวเราจะเดินไปขึ้น รถบัสที่ป้ายรถเมล์แถวๆนี้ เดินทะลุตลาดมา เมื่อกี้ลืมรีวิวเรื่อง ร้านหมูกรอบหน้าร้านยืนอยู่ตั้งนาน แต่คือหมูกรอบแบบ แป้งข้างนอกมันอร่อย แล้วก็เครื่องในก็สะอาดอ่ะ เมื่อกี้เราสั่งหมูกรอบ2จาน ปลาหมึก หัวใจข้าวต้ม2ชา2กระป๋อง340 บาท ราคาโอเคนะ อันนี้เดี๋ยวเดินทะลุตลาดก่อนแล้วไปป้ายรถเมล์กัน ตอนนี้เราเดินกลับมาที่เดิมแล้ว แล้วไม่ขึ้นรถไฟแล้ว เพราะรถบัสที่เราไปแม่งไม่มีจริง Google เชื่อไม่ได้นะครับ เดี๋ยวไปหาทางไปก่อน เอ๊ะแต่รู้สึกว่าเดินรอบนอกนี่มัน เร็วกว่าเดินทะลุตลาดนะ
เออเนาะแป๊บเดียวถึงละ
เพราะฉะนั้นยืนยันได้ว่าอย่าเชื่อ Google ไปเดินทางต่อค่ะ จากซีเหมินมาอีก2สถานีเส้นสีอะไรวะ
เขียว
เขียวเราจะไปเจียงไคเชกกันนี่ แต่ว่าก่อนไปเจียงไคเชก <laughs> เราจะไปกินกาแฟก่อนนะวันนี้เรายังไม่กินกาแฟเลยอะ ไปเดี๋ยวขึ้นไปคนว่างแล้วป่ะไปกัน ตอนนี้เราถึงสถานีเจียงไคเชกแล้วเราก็ออกทางออก3เพื่อที่จะไปร้านกาแฟก่อนนะแต่จริงๆถ้าจะไปเจียงไคเชกเลยก็คือต้องออกทางออก5จะมีป้าคอยบอกอยู่แล้วเราก็ไม่ยอมไปตามป้าป้าโกรธแล้ว ไปกินกาแฟก่อน เปิดอยู่ใช่ไหม
เปิดอยู่
เราอยู่หน้าร้านกาแฟแล้ว ที่เราอยากมากินมากเดินมาไกลมาก แต่ว่าถ้าเรานั่งกินในร้าน จะต้องกินสั่งขั้นต่ำ 1,000 เหรียญต่อคนเพราะฉะนั้นเราไปกินข้างๆค่ะพอไป เราเล็งไว้แล้วว่าเราจะกินอะไร
ตอนนี้ร้าน
เราอยู่หน้าร้านแล้วก็คือเดินมาอีกนิดนึงจะเป็นแค่คีออส ก็จะราคาย่อมเยาลงมาหน่อย เขาเป็นแชมป์นะจ๊ะก็ต้องยอมให้เขา เขาเคยได้รางวัลบาริสต้า ที่1ของโลก แล้วก็หลายอย่างอ่ะหลายอันนะไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันแต่อยากกิน ได้มาแล้วแก้วแบบว่าแค่แก้วก็แพงแล้วจ้ะ อันนี้เป็น peanut butter กลิ่นหอม peanut butter ที่ถูกต้อง ขอลองชิมแก้วนี้อีกแก้วหนึ่ง
นี่มี
แล้วก็นี่ มีรายละเอียดบาบาบาที่สั่งมาชืบลองชิมดูนะ รสมา taste note มาอยู่ สดชื่น พอๆกับมาไอ้นี่เลยที่ร้าน แอนเดย์อ่ะ สำหรับสายกาแฟ ก็ควรมาแต่ถ้าไม่ได้คลั่งมากก็จะเดินไกลอ่ะเดี๋ยวขอดื่มด่ำก่อนนะจ๊ะไป เรามาดูรางวัลเขา รางวัลแรกเป็นไง แชมป์กี่ปี 5 ปีของบาริสต้าไต้หวันนะจ๊ะ แล้วก็แชมป์บาริสต้า World จ้า เป็นยังไง แถมยังเป็นร้านกาแฟอันดับ1ของโลก Best Coffee Shop แล้วก็บาริสต้าที่1ของแชมเปี้ยนเนี่ย สักงานหนึ่ง แต่คือร้านข้างในอ่ะ ไม่สามารถจริงๆเพราะแพงมากจ้ะ เอาเท่านี้พอ เอาแค่ kiosk พอ พอกรุบๆ เอ้ย อร่อยจริงๆเลย แก้วก็น่ารัก นุ่มมือนุ่มใจ ไว้มีโอกาสต้องมาอีก
อ่า
ด้านล่างเกียงไคเช็คก็จะเป็นหอจัดงานนะ
อืมน้องแมว
เราเดินทะลุไปข้างหน้ากัน แดดแรงมาก โอ้เหงื่อแตกเหงื่อแตก เมื่อกี้เราไป ก็ตอนนี้เราอยู่ที่เชียงไคเช็ค แล้วเราก็เดินรอบรอบแล้วข้างๆ ปกติถ้าเรามาที่มันได้จังหวะ เข้าใจว่าแถบๆนั้นน่ะ มันจะเป็นซากุระนะ แต่ณอากาศตอนนี้มันไม่สามารถจริงๆจ้ะ งั้นเดี๋ยวเราออกจากเชียงไคเช็ค แล้วก็ไปต่อด้วยชานมเจ้าแรกของโลก ไปกัน 33 คิวที่ 33 ดูแถวดิ ทุกคนรอความหน้าเย็น มาค่ะ ร้านชานมเจ้าแรกของโลก จริงไม่จริงไม่รู้ แต่อันนี้เราสั่งหวาน 30 ไข่มุกนางเป็นก้อนเล็กๆๆๆเหนียวหนึบ อร่อยอร่อย เหมือนกินน้ำได้กินชานมจริงๆนะ เดี๋ยวต่อไปเราไปไหนกันต่อ ไปเขาช้างเดินขึ้นไม่ขึ้นอีกเรื่องเหนื่อยแล้วโอเคเดี๋ยวเจอกันสถานีต่อไป ตอนนี้เราอยู่หน้าสถานี ออกเสียงให้หน่อย
เฉียงซาน
ซึ่งก็ออกมาแล้วก็จะเป็นสวนเลย เป็นสวนสาธารณะแล้วเดี๋ยวเราก็จะ ไปเดินขึ้นเขาเพื่อดู ตึก ตอนนี้เราอยู่นี่ เราจะไปยังไงเราจะไปยังไง เดี๋ยวเราลองเดินดูก่อนว่ามันจะอะไรยังไง ขึ้นไปยังไงได้ ตอนนี้เราอยู่ทางขึ้นแล้วนะ เราจะขึ้นหรือเราจะกลับ มาดูรูปมาดูรูป ตอนนี้เราอยู่นี่ถ้าเราไป เราต้องไปถึงขนาดไหนวะ
นี่มั้ง นะ
อ๋อไปทางนี้เหรอ
ใช่
แล้วตึก101มันจะเห็นไหมวะ ไม่น่าจะเห็น เราไปแค่นี้ไหม ไปแค่นี้
เนี่ยจุดเนี้ยคือจุดแรก
อ๋อแล้วก็ไปแค่จุดแรกพอ ไหม
นี่คือจุดสอง
อ๋ออุ้ยฉันจำได้ว่ารับทราบยังไปไม่ถึงนี่เลย ไปเราลองเดินขึ้นไปก่อนไม่ไหวเราเดินกลับมา ไป
อ๋อ มาฝั่งนี้ เออนี่ไง
เดินขึ้นมากี่นาทีไม่รู้จำไม่ได้แต่เหนื่อยมาก หัวใจเต้นตุบๆแต่ตอนนี้เราได้วิวนี้ค่ะ
นี้เดินลงสองทาง เรามาเดินทางใหม่อีกทางหนึ่ง
รู้สึกดีได้ออกกำลังกาย เหนื่อยอะ เดี๋ยวเราไปกันต่อ ที่ไหนไม่รู้ เดี๋ยวก่อนหาที่พักก่อน
อืม
ตอนนี้เราอยู่หน้าตลาด night market แล้วอะแต่คือแบบปวดท้องมากเลย เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินก่อน ไม่ไหวไม่ไหว ข้ามถนนเอ้าได้เวลาข้ามแล้วไปไป
อ่า
ไหนเรามาลองเสี่ยวหลงเปาร้านในตลาด เดี๋ยวนะ ก็ต้อง mix ไหมล่ะ mix หนึ่ง
อืม
เนาะ
อืม
mix หนึ่ง หมูหนึ่งกันไหม สั่งมาสองถาดคือหมู กับชีส ไม่รู้ว่ายังไงบ้างอะไรเป็นอะไรลองก่อนนะ
อืมไม่เห็นไส้อืม
หมู
ไส้ก็เยอะอยู่นะ
สองเข่งนี้เท่าไหร่นะ280
230
230โอเคอยู่นะ
อืม
ดีดีดีไหนขอลอง อุ้ยเนี่ยน้ำซุปยุ่มๆเลยน้ำซุปยุ่มๆเลย มันจะกินยังไงอะ จิ้มกับนี้บ้างอันนี้ซอยซอส อืม
อืม
อร่อย อืม กินหมดแน่นอนสองเข่ง
อืม
โอเคเดี๋ยวขอกินก่อน อันนี้มันเป็นถั่วแดงกับโมจิ แปลกดีอ่ะ
มิกมัน
มากินน้ำแข็งใสที่บ้านไม่มีกิน แต่เขาบอกว่ามันอร่อยมากเลยนะ แล้วตอนนี้ปวดท้องมาก แต่ก็ ต้องกิน ต้องกินแหละ ไปเดี๋ยวเรา รอดูว่าเป็นเช่นไร
อันนี้แบบเย็นแล้วก็แบบร้อน ได้
อืม อืมหอม ขอลองน้ำแข็งไว้น้ำแข็ง
น้ำแข็งเปล่าว่ายังไม่ได้บีบอะไร
มันมีแล้วเธอแต่เอาอีกเอาอีก
เหรอ
อืม ป่ะ
แบบ
เราจะลองบัวลอยแล้วนะ นี่ไอตัว ชาน้ำเชื่อมผสมน้ำชา อืม
เชื่อมหมื่นลี้
งาดำ บัวลอยแป้งหนากว่าบ้านเรานะ
ยังหอมอ่ะ
อืม
มันเชื่อมหอมมากเลยอะ อ้วนตายเลย
อืม โอ้ย อืมมันเด็ดที่น้ำเชื่อมนะ ก็คือบัวลอยคล้ายๆบ้านเรา แป้งหนากว่าด้วยแต่ลูกใหญ่มาก ว่าจะกินหลายร้าน เดินผ่านร้านเข้าไปก็จุกอ่ะ อืมเยอะไปเปล่า
มันไม่ค่อยหวาน มันมีแบบนมสดด้วยนะ กินเลยกินเลย
ไม่จะกินแค่น้ำแข็งก็ได้ อ๋อหวานไปแล้ว
หืม
หวานไปแล้ว
เหรอ
อืม
เรียบร้อย
เกลี้ยง อ๋อ อิ่มมาก มาถึงตลาดนี่แต่กินได้แค่2ร้านนะมันอิ่มอ่ะเดี๋ยวเราไปสรุปกันที่ที่พักว่าวันนี้เราไปไหนบ้างโอเคไปเจอกัน วันนี้ก็ไม่มีคนนี่ โฮเทลปุริ โอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่ พรุ่งนี้เดี๋ยวเรา มีแผนเดินทางกันแต่อาจจะสายหน่อยเพราะวันนี้เหนื่อยมากโอเคพรุ่งนี้เจอกันนะบ๊ายบาย อ่ะ